ทางวัดเองได้มีการจัดเตรียมการห่มผ้า จารึกแผ่นทองเอาไว้ ผ้าทั้งหมดผืนนี้หลังจากที่ท่านตักบาตร
การแสดงแสงสีเสียง ณ วัดสวนดอก พระอารามหลวง วันที่
คมสันสุวรรณภาครับจะได้น้อมนำท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ได้สักการะไหว้ครูหลวง บัดนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้พร้อมใจ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับพิธีห่มผ้าในครั้งนี้ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จะได้พร้อมใจกันอธิษฐานจิต ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นอบน้อมอธิษฐานจิต จุดธูปเทียน บูชาองค์พระธาตุท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ท่านที่สามครับ ผู้แทนจาก ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่มาเป็นจำนวนมากคอยบริกรบริการท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายบัดนี้สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โนสันตา อหังวันทามิ
นอก ผู้มีศีลและที่ดี
สาธุครับขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานห่มผ้าพระธาตุศรัทธาในพุทธานุภาพครับ ที่เสียงโด่งดังขจรอนันต์ไปไกล ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการเปิดร้านค้าผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ว่ามีงานห่มผ้าพระธาตุศรัทธาในพุทธานุภาพตลอดทั้งวันนะครับมาร่วมงานบุญภัตตาหารเพลให้กับพระภิกษุสงฆ์ด้วยครับ